สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คลิปวิดีโอคลิปสั้นของผมอีกครั้งนะครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามที่ว่า ไม่มีเวลาจะทำธุรกิจออนไลน์ได้หรือไม่ คำถามนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมตั้งเป็นคำถามท็อป 10 นะครับ ผมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตมากนะฮะ เป็นทั้งคำถามแล้วก็เป็นทั้งข้ออ้าง มีเพื่อนๆหลายคนครับ ถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยว่าจะทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยสนใจที่จะทำ แล้วไม่มีเวลาเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็คนที่กำลังทำธุรกิจออนไลน์อยู่แล้ว แต่ว่าก็หยุดทำไป เมื่อผมไปถามว่าทำไมถึงไม่ทำต่อคำตอบครับที่ได้ส่วนมากเลยก็จะบอกว่าไม่มีเวลา ผมก็เลยตั้งเป็นคำถามเนี้ยเป็นคำถามยอดฮิตมากๆ แล้ววันนี้ผมก็จะมาตอบว่า ไอ้คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์จริงหรือเปล่านะครับ ผมต้องบอกนี้นะครับว่าใน1วันเนี่ยคนเราทุกคนนะมีเวลาเท่ากันหมดคือ 24 ชั่วโมง แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เราแตกต่างกันนะนั่นคือไอ้เจ้าเวลา 24 ชั่วโมงเนี่ย ในแต่ละวันเราเอาเวลาพวกนี้ไปทำเรื่องอะไรบ้าง นี่นะครับคือสิ่งที่แตกต่างว่าทำไมเราถึงยังเป็นคนทั่วไป แล้วทำไมอีกหลายๆคนถึงเป็นคนที่สำเร็จหรือเป็นคนรวย ในการดำเนินชีวิตแต่ละวันเนี่ยมันต้องมีอะไรแตกต่างกันแน่นอนนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ บอกผมว่าเขาตั้งใจนะ เขาตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จแต่ไม่มีเวลาจะให้ฉันทำยังไง หลายคนมาบ่นกับผมอย่างนี้ มาบอกกับผมอย่างนี้ ผมก็บอกเลยนะครับว่าตัวผมเองอ่ะถามว่ามีเวลาเยอะไหมในแต่ละวันก็ไม่มากนะครับ ผมก็ทำงานประจำเหมือนกัน แล้วถามว่าทำไมผมถึง ทำการตลาดทำธุรกิจออนไลน์ได้ล่ะ มันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าเรามีเวลาหรือไม่มีเวลา แต่ที่เราบอกว่าเราไม่มีเวลาเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเองอ่ะไม่ใช่ว่าไม่มีเวลา แต่เราอ่ะไม่คิดที่จะแบ่งเวลาให้กับการสร้างชีวิตด้วยธุรกิจออนไลน์มากกว่าครับ คนทุกคนมีเวลาเท่ากันหมดครับ คนที่ไม่มีเวลานั่นคือคนตายเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นการที่บ่นว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลา นั่นหมายว่าเพื่อนๆกำลังแช่งตัวเองนะฮะ เพราะคนตายเท่านั้นที่ไม่มีเวลาครับ มีเวลาเท่ากับศูนย์ ถ้ายังมีลมหายใจอยู่นะฮะ ต้องบอกว่ามีเวลาน้อยหรือมีเวลามาก อันนี้จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากกว่า นะครับ เมื่อได้คำตอบว่ามีเวลาน้อยหรือมีเวลามาก คำถามต่อมาครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนจะมาถามผม นั่นคือ ก็ฉันมีเวลาน้อย ฉันจะทำยังไงล่ะ เอาจริงๆนะ ณ ตอนนี้ผมก็มีเวลาน้อย นะฮะ ผมไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันนะฮะ ผมก็มีงานประจำที่ผมต้องทำเหมือนกัน ซึ่งงานประจำของผมเนี่ยมันเข้างาน 8:30 นแต่เลิกจริงๆอ่ะ 6:30 นถึง 1 ทุ่มนะฮะ แล้วผมต้องขับรถ กลับหออีกประมาณชั่วโมงครึ่ง นะฮะ กว่าผมจะไปถึงหอเนี่ย ตกอยู่ที่ประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม และพอ 5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยผมก็ง่วงนอนแล้วก็ต้องนอน เพราะว่า 8 โมงครึ่งก็ต้องตื่นขึ้นมาทำงานอีก เสาร์อาทิตย์อาจจะมีการเข้าเวรอีก นะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลาเยอะ สักเท่าไหร่ แต่ว่าทำไมผมถึงทำธุรกิจออนไลน์ได้ล่ะ มีสิ่งเดียวครับที่สามารถทำให้ผมทำธุรกิจออนไลน์ได้ทั้งๆที่ผมมีเวลาน้อยนั่นคือการแบ่งเวลาครับ และใช้เวลาว่างทุกขณะของเราเพื่อทำธุรกิจออนไลน์ครับ งั้นเอาอันดับแรกก่อนนะครับ เรื่องของการแบ่งเวลา ผมต้องบอกงี้นะครับว่าการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยผมบอกตรงนี้ได้เลยนะครับว่าการทำธุรกิจออนไลน์เป็นอาชีพที่สร้างชีวิตได้นะครับ สามารถทำให้เราเนี่ยมี passive income เหนื่อยชั่วคราวแล้วสบายชั่วโคตรได้ครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผมให้ความสำคัญกับธุรกิจออนไลน์ที่สามารถสร้างชีวิตให้กับผมมากกว่างานที่สร้างชีวิตให้กับเจ้านาย หลายคนนะครับ ทุ่มเทให้กับงานแบบเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ เป็นการทุ่มเทให้กับงานปฏิบัติหน้าที่ตามความรับผิดชอบอย่างแข็งขันและทุ่มเท แต่คำถามคือเราทุ่มเทมันเกินไปหรือเปล่า ถ้าวันนี้เราเป็นลูกจ้างที่ดี ลองคิดดูซิว่าอีก10 ปีชีวิตของคุณจะเป็นยังไง และชีวิตของคุณมันดีขึ้นหรือเปล่า สุดท้ายแล้วเราทำงานเพื่อความฝันของคนอื่นใช่ไหมฮะ ทำให้คนอื่นได้หน้าได้ตา หรือทำให้คนอื่นได้มีฐานะที่ร่ำรวยขึ้น แต่ตัวเราก็ยังย่ำอยู่ที่เดิม ทำบุญให้กับคนอื่น แต่ก็อย่าลืมทำบุญให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานตามหน้าที่เนี่ยทุ่มเทได้ครับ เราต้องรู้จักแบ่งเวลาครับ แบ่งเวลาเพื่อจะสร้างเนื้อสร้างตัวบ้างนะครับ ไม่ใช่สร้างความมั่นคงให้กับบริษัทหรือหน่วยงานที่สังกัดอยู่เท่านั้นนะครับ แต่เราต้องสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราด้วย เพราะว่าคนที่เรารักยังรอเราอยู่นะครับ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าวันนี้ เพื่อนๆเป็นอะไรขึ้นมา นายจ้างก็แค่หาลูกจ้างคนใหม่มาทำงานแทนเราเท่านั้น แต่ถ้าเกิดวันนี้ เราเป็นอะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่พันคน ก็ไม่สามารถที่จะทดแทนพ่อที่ดีอย่างเราได้ หรือไม่สามารถที่จะทดแทนลูกที่ดีอย่างเราได้ นะครับ ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญครับ และสำหรับในเรื่องของการแบ่งเวลานะครับ หลายคนครับเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็คิดว่าจะทำเป็นอาชีพเสริม แล้วก็ทำมันอย่างเสริมๆครับ ผลที่ได้รับนะครับ เพื่อนๆจะได้รายได้แบบเสริมๆ ไม่กี่พันนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าบ่นครับว่าทำไมทำมาตั้งนานแล้ว ถึงได้เงินนิดเดียว หรือได้เงินไม่มากเท่าไหร่ ก็เพราะว่า เพื่อนๆตัวเพื่อนๆเองอ่ะมีวัตถุประสงค์มาทำเพื่อหารายได้เสริมไม่ใช่เหรอครับ ได้500 1,000 2,000 อันนั้นน่ะก็คืองานเสริมมันก็ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เพื่อนๆเข้ามาทำธุรกิจแล้วนี่ใช่ไหมฮะคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์เนี่ยหรือมี passive income ในธุรกิจออนไลน์มันต้อง ทำงานแบบแบ่งเวลาให้เป็นครับไม่ใช่เอาเวลาว่างมาทำ นะฮะ ถ้าบอกว่าว่างๆค่อยมาทำว่างๆค่อยมาทำความสำเร็จก็บอกคุณเหมือนกันครับว่านั้นว่างๆคุณค่อยสำเร็จแล้วละกัน นะครับมันไม่มีทางอยู่แล้วครับการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันต้องขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความสม่ำเสมออย่าคิดว่าธุรกิจอันนั้นจะรุ่งเรืองนะฮะ ดังนั้นสรุปได้ว่าเราจะต้องมีการแบ่งเวลาครับ ทุ่มเทให้กับงานที่เป็นหน้าที่ของเราอ่ะทุ่มเทให้เต็มที่ครับแต่ว่าเราก็ต้องแบ่งเวลาด้วยว่าเวลานี้เราจะต้องทุ่มเทให้กับการสร้างชีวิตของเราด้วยแล้วเชื่อผมสิว่าถ้าเกิดว่าเราสำเร็จในธุรกิจออนไลน์จนเรามี passive income ทีเนี้ยไอ้คำว่า เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยในปัจจุบันเนี่ยเราจะสบายอย่างชั่วโคตรครับจำคำผมไว้นะครับว่า ถ้าเหนื่อยเพราะทำงานหนัก แค่นอนหลับคืนเดียวครับก็หายเหนื่อยแล้วครับแต่ถ้าเกิดเหนื่อยเพราะความจน ไม่ว่าจะนอนสักกี่คืน ก็ไม่หายครับ อันที่สองครับการใช้เวลาว่างให้คุ้มค่า ผมเชื่อว่าทุกคนมีเวลาว่างครับถึงแม้ว่าจะทำงานหนักหรือทำงานจนไม่มีเวลากระดิกตัวไปไหนแต่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีเวลาว่างครับคำถามคือเราจะเอาเวลาว่างไปทำอะไรนี่แหละครับคือข้อแตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จ คนที่สำเร็จครับเขาอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับเขาจะใช้ทุกๆเวลาว่างของเขาในการเพิ่มทักษะของเขาเองหรือใน การพัฒนาตัวของเขาให้มีทักษะเพิ่มขึ้นหรือพัฒนาธุรกิจของเขาให้มันเพิ่มขึ้นงอกเงยเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าในช่วงแรกอาจจะดูเหนื่อยครับเพราะว่ามันแทบจะไม่มีเวลาพักเลยถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราสำเร็จแล้วทีเนี้ย เราพักได้ตลอด24ชั่วโมงเลยล่ะครับ เพื่อนๆว่าคุ้มหรือเปล่าฮะ มันดีกว่าวันนี้ที่เราพักแล้วเราก็ใช้ชีวิตในช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่ชั่วโมงไปใช้ชีวิตช้อปปิ้งทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะฮะแล้วก็ต้องกลับมาสู่ลูปเดิมที่เราไม่มีเวลาอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆไม่เบื่อหรอครับที่เพื่อนๆไม่มีเวลา คำถามที่ผมอยากถามครับในเมื่อเพื่อนๆไม่ชอบการที่ไม่มีเวลา และเพื่อนๆจะทำยังไงครับ จะอดทนทนต่อไปหรือจะคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนับตั้งแต่วันนี้เพื่อให้สักวันหนึ่งเราจะมีเวลาว่าง24ชั่วโมงละครับแต่ผมต้องบอกอย่างนี้ครับนะครับว่าสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยได้เนี่ย มันจะได้มาก็ต่อเมื่อเราต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองครับมันต้องมีอะไรแลกครับและสิ่งที่แลกมันต้องคู่ควรครับ เพื่อนๆคิดว่าการที่เพื่อนๆมีเวลาว่างตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่ต้องทำงานได้ใช้ชีวิตได้เที่ยวได้เล่นอย่างที่เพื่อนๆปรารถนาไว้อะ มันมีมูลค่าเท่าไหร่ครับแล้ววันนี้เพื่อนๆเสียสละตัวเองเพื่อจะแลกกับสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้แล้วหรือยัง แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าคำว่าอิสรภาพอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ มันคุ้มค่าแน่นอนครับและมันมีมูลค่ามหาศาลโดยที่ตัวเพื่อนๆเองอ่ะก็ไม่สามารถที่จะตีมูลค่ามันได้เพราะมันมากมายมหาศาลซะเหลือเกินและทีเนี้ย เราจะมีความสุขอย่างแท้จริงครับไม่ใช่วันศุกร์แค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ววันจันทร์ก็ทุกข์เหมือนเดิม นะฮะ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ตอบคำถามไปแล้วนะครับว่าไอ้คำว่าไม่มีเวลาทำธุรกิจออนไลน์ได้ไหมผมบอกเลยว่าไม่จริงครับมันอยู่ที่ตัวเพื่อนๆเองต่างหากครับว่าจะบริหารเวลาอย่างไรจะบริหารตัวเองอย่างไร นะฮะเพื่อนๆเคยได้ยินทฤษฎีนี้ไหมครับ 80-20 คือมีคนเคยบอกผมนะครับว่า คนทั่วไปเนี่ยมักจะเอาแรงและเวลา 80% เพื่อแลกกับ ผลลัพธ์ที่ได้มาเพียงแค่ 20% แต่คนสำเร็จเท่านั้นครับที่เขา พยายามทำแค่ 20% เพื่อให้ได้ 80% ครับ จะดีแค่ไหนครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจริงจังกับธุรกิจออนไลน์สักปี 2 ปีหรือ 3 ปี หรืออย่างมากเลยคือ 5 ปี แล้วชีวิตที่เหลือของเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานอีกเลย นะฮะเพื่อนๆจะหลุดพ้นกับคำว่าสิ่งที่ต้องทำกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆทำทำเพราะอยากทำฮะ ไอ้คำว่าเกษียณที่แท้จริงเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าเกษียณที่แท้จริงเนี่ยนั่นคือการที่ได้หยุดทำในสิ่งที่ต้องทำแล้วได้ทำในสิ่งที่อยากทำนี่แหละครับคือความคุ้มค่าและเป็นอิสรภาพที่ทุกคนปรารถนาครับผมเชื่อว่าทุกคนไม่อยากทำงานครับแต่ที่ต้องทำงานเพราะเลือกไม่ได้ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยทุกคนมีทางเลือกครับแต่ไม่กล้าเลือกเท่านั้นเองนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะบ่นสิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะหาข้ออ้างนั้น มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆไม่ชอบถูกต้องไหมฮะ คำถามคือเพื่อนๆจะอดทนใช้ชีวิตอย่างนั้นต่อไปหรือจะลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ